สวัสดีครับ ผมเบิร์ดพาหลอนนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเบิร์ดพาหลอนครับ เห็นอะไรป่ะ ผมเตรียมพร้อมก่อน วันนี้ไม่รู้ว่าเหมือนเมื่อวานเปล่านะ เมื่อวานคลิปดีดี
Regardez attentivement la vidéo.
เฮ้ย มือตุ๊บ เปิดไป ปุ๊บ
Étrange, non? On voit tous cette main qui frappe la vitre.
เฮ้ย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 
L'homme s'approche de la porte et demande qui c'est.
มันก็เห็น
Il ouvre la porte. Et personne n'est derrière. Qu'en pensez-vous?
เฮ้ย อันนี้ว้าวเลยนะ เฮ้ย คลิปแรกมีแค่นี้ เฮ้ย เฮ้ย คลิปแรกผมให้5กะโหลก เพราะว่า อะไรอ่ะ สวัสดีครับ เพิ่งมาติดตามครั้งแรกสวัสดีครับผม หาหัวกะโหลกแล้วก็มาให้หัวกะโหลกกันครับ มาหัวกะโหลกมา อันนี้ผมเปิดตัวก็5กะโหลกเลย นี่ เฮ้ย สงสัยไหมว่ามันยังไงอ่ะ
Regardez attentivement la vidéo.
มันหายไปได้ยังไงวะมือ เฮ้ยเนี่ยเห็นนะ
Étrange, non? On voit tous cette main qui frappe la vitre.
งงเลย รีบอน
L'homme s'approche de la porte et demande qui c'est.
รีบอนรีบอน สวัสดีครับผม งงเลย คลิปนี้ รีบอน เฮ้ย 5กะโหลก MVP เหรอ ไปดูกันครับ
我操你妈！
เป็นไรวะ ภาษาอะไรอ่ะ
操你妈！
ทุกคนภาษาอะไรครับ ต้องมีอะไรในประตูแน่เลย โอ้ย มันเคาะอยู่ มันเคาะอยู่
操你妈！
มันดังอยู่
出来！
จีน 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 มันดังอยู่ มันดังอยู่ เอ้า เฮ้ย ล็อกอยู่ น่าจะเป็นโรงพยาบาลเนี่ย เฮ้ย มันล็อกอยู่ มันมีใครเคาะได้ไงจากข้างในอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นโรงพยาบาลร้าง อีกแล้ว
我操你妈的！
ยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะ โอ้โห หัวแพร่มๆมาตรงนี้อีกอ่ะ
哎呦我操你妈了个逼！我操！哎！我操你妈！我看着我人儿！
มันล็อกนะ มันล็อกอยู่นะ มีโอกาสเป็นไปได้ไหม ที่จะเข้าทางอื่นได้
我你妈！
โอ้โห คลิปที่ 2ว่า คลิปที่ 2ผมให้ 5 กะโหลกว่ะ อะไรอ่ะ
Mbak.
มะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณหนูส้ม หนูส้มโอใช่ไหมครับ
Ada cewek malam-malam mau ngapain, Cok?
ยินดี ต้อนรับนะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับผม
Mbak.
มะ มะ มะคืออะไร ผู้หญิงคนนี้ชื่อมะอย่างเงี้ยเหรอ
Mbak, mau kemana?
หลอนว่าผู้หญิงคนเนี้ย
Dikasih air putih. Makasih, Mbak. Makasih, Mbak. Bentar, Al. Gua mau minum dulu.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Bajingan. Bajingan.
น่าจะอินโดนีเซียนะฮะเนี่ยผมว่า เมื่อกี้กินอะไรอ้วก เหมือนจะเป็นเลือดอะเมื่อกี้นะ
Kan di bajingan emang.
ว้าโว้โว้นี่กลางทะเลนะ เว้ยเอ้ย
Allahu Akbar. Ah. Buat semua penunggu yang ada di sini.
<laughs> ที่กลางทะเลเอ้ย
Dek. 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 Dek.
เฮ้ยวันนี้ก็ดีอ่ะ
Dek. Dek.
อินโดนีเซียใช่ไหมครับ
Dek. Ada bocah kecil. Wah. Ada bocah kecil.
หายไปจากในทะเลแล้ว
Ada bocah kecil, sumpah weh. Ada bocah kecil. Sumpah itu ada bocah kecil weh. Sini.
สวัสดีครับ คุณ
Gue istirahat sebentar.
ทวีสินสวัสดีครับเฮ้ยอะไรเฮ้ยข้างหลังเฮ้ยข้างหลังเพื่อน
Istirahat sebentar gak apa-apa kan?
ข้างหลังข้างหลัง วันนี้มาช้า ไม่ช้าไม่ช้า เฮ้ยไปไหน จับเลยจับเลย อะไรวะนะโคตรหนอยืนอยู่ตรง โบ๊ะ โบ๊ะจับ จับ เอ้าเฮ้ยมันไปกับเขาเลยงั้นน่ะ เฮ้ย เอ้าเฮ้ยไปกับเขาเลยวะ ผิดคาด เอ้าเฮ้ยมึงจะลงทะเลไปล่ะ เอ้าแล้วไอ้อ้าวเฮ้ยยังไงวะเนี่ย อ้าวหายไปแล้ว แล้วมันก็ตัดไป คลิปของเขามีเท่านี้ผมเอามาจากต่อ เฮ้ยโอ้ยขนลุก เฮ้ยวันนี้ก็ไม่ธรรมดานะวันนี้ก็ไม่ธรรมดานะ5กะโหลกเมื่อวานว่าไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคลิปอะ ตึงอยู่5
まったり。
อันนี้คือคลิปของคุณกวีสินนะครับ ผมเอาคลิปที่2มา เพราะว่าเวลามันยาวผมเลยเลือก เอาคลิปที่2มา ไปดูกันว่าผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรขอ
行き詰まったり
คุณกวีสินครับ
悩んでた時、先生はよく
ส่งเข้าประกวดจากญี่ปุ่นครับผม
ご飯とかに連れてってくださって、
ท่าน
相談に乗ってくださったり、アドバイスをくださって、すごく嬉しかったです。
ยืนสัมภาษณ์อะไรเงี้ยหรอ
先生はあの夜のこと覚えてますか？私は今でもはっきりと覚えてます。
นี่มุมนี้ผีจะออกมาตรงไหนเนี่ย นึกภาพปะ มันไม่มี
私、
โต๊ะ ไม่ม
怖くて何も抵抗できなかった。
ี มุมที่จะทำให้ผีออกมาเลยเนี่ย ถ้ายืนสัมภาษณ์เนี่ย ดูซิว่าผีจะมายังไง
先生のあの時の顔とか
ทางข้างหลัง
目とか今でもはっきり覚えてます。
เขาจะสัมภาษณ์นานไหม <laughs>
私は
ทางข้างหลังใช่ไหม มาดูซิว่ามันจะมาไหม
あれから一歩も前に進めてません。
ไม่กล้ากอเดี๋ยวไปหลุดเฟรมซะ
私、先生、私って汚らわしいですよね。
ไปกดติดตามได้เลยนะครับ นี่ครับ
私の体、
เป็นชื่อญี่ปุ่น <laughs> อาเซไปกดติดตามเขาได้นะ
汚らわしいですよね。先生、私のことを絶対忘れないでくださいね。
เฮ้ย ลุ้นว่ะ เดี๋ยวมันจ้ำว่ะ หน้าไม่ค่อยดีแล้วว่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย เหี้ย
私、一生先生についていきますから。
อะไรวะเมื่อกี้เนี้ย
私の体、汚らわしいですよね。先生、私のことを絶対忘れないでくださいね。
คือขนลุกเลยไม่เห็นเหรอเมื่อกี้อ่ะมันมาคอยาวอ่ะ
私、一生。
ผีคอยาว นี่ โอ้โหยังหลอนเลยว่ะ โอ้โห เฟกเปล่าไม่รู้อ่ะแต่ผมให้หัวกะโหลกความหลอนอ่ะหลอนกูเจ๊หลอนจังเลย มันเป็นเหมือนแบบว่ากล้องกำลังแบบ กล้องมันกำลังแบบ ผิดปกติใช่ปะล่ะแล้วเหมือนทำให้ผลคนเหมือนทำให้คนนี้หัวยาวอะไรเงี้ย หูย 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 <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ถ้าห้ากะโหลกทุกคนเลยมั้ยเนี่ย เอาทางบ้านให้จบไปเลยไปดูครับว่า คุณรอยลีส่งอะไรมา อุ้ยอะอะไรอ่ะ ผี
Astagfirullah.
เฮ้ย
Allah. Allah Gusti Allah.
อินโดนีเซียแน่นอนผมบอกเลย ถ้ามาผีตนเนี้ย อินโดแน่ แต่คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่อง คลิปนี้ไม่ใช่ของอินโด รัสเซีย คลิปนี้ต้องรัสเซียแน่นอน นั่นไง Dark Ghost Dark Ghost Dark Ghost Paranormal เฮ้ยเฮ้ย ว้าว เฮ้ยทำไมผมขนลุกวังจังวะ โอ้โห เป็นเหมือนเงาคนเดินเว้ย โอ้เป็นคลิปต่อเนื่อง
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
อันนี้น่าจะอิสระ
لا إله إلا الله لا إله إلا الله
เป็นอบัง
لا إله إلا الله
โอ้
أعوذ بالله
3คลิป3รถ
أعوذ بالله كنا جديد بعد. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
เฮ้ย
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
وين الصوت؟ وين الصوت؟ لا إله إلا الله.
ไฟ
لا إله إلا الله.
ไฟเฮ้ย
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله والخروج. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
เขาพูดว่าอะไรอ่ะ เมื่อกี้เนี่ยเขาพูดว่าอะไรเอ๊ะเอ๊ะเล่นแล้วหรอเล่นแล้วหรออะไรเงี้ย เฮ้ย คลิปนี้ก็ดีอ่ะ คุณรอยลีผมก็5กะโหลกครับผม ขออนุญาตให้เป็น5กะโหลกนะ